ลัคนาราศีกุมมีใครลัคนาราศีกุมบ้าง ดวงความรักล้วนๆนะครับจากตรงนี้ไปจนถึงปลายปีหรือว่าสิ้นปีหกเจ็ดนะกุมนะกุมกุม เอากุม นะฮะ ลัคนาราศีกุมใครกุมบ้างส่งเสียงหน่อย ดวงความรักล้วนๆนะครับจากตรงนี้ไปจนถึงสิ้นปีสองห้าหกเจ็ด นะ ลัคนาราศีกุม ที่ณตอนนี้ มีเสาร์กับอาทิตย์เป็นองค์เกณฑ์อยู่ นะครับ ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกุมเสาร์ที่ทับลัคน์เป็นองค์เกณฑ์นั้น มันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงความสำเร็จต้องขอโยงให้ฟังนิดหนึ่ง มันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงความสำเร็จความมั่นคง การสร้างเนื้อสร้างตัว นะครับและดาวเสาร์ตรงนี้นั้นก็ไปอยู่ในเรือนราหูซึ่งเป็นคู่มิตรกัน ผมบอกก่อนเลยว่านะครับ ชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องของความรักนะ ปีนี้คุณตั้งใจทำสิ่งใดสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ คู่ครองจะให้การผลักดันและสนับสนุนอย่างดี นะ ต้องบอกเลยเพราะว่าชาวกุมเนี่ยค่อนข้างเด่นเพราะดาวเป็นองค์เกณฑ์เสาเป็นองค์เกณฑ์ นะครับเดี๋ยวพอพฤหัสย้ายไปพฤหัสจากราชาโชคย้ายไปก็ไปเป็นปทุมเกณฑ์อีก โอ้ นะครับคือการดูดวงเนี่ยมันละเอียดมากนะฮะ คุณว่ามันละเอียดแล้วมันละเอียดกว่าที่คุณคิดอีก การดูดาวต่างๆต้องดูที่มันสัมพันธ์กันด้วย ดาวพฤหัสเนี่ยมันตอนนี้เป็นราชาโชคเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าปลายเมษามันเดินเข้าปทุมเกณฑ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยของชาวลัคนาราศีกุม เล็งไปยังเรือนการงานผมถึงบอกว่าปีสองห้าหกเจ็ดคู่ครองหรือคนรักมีบทบาทอย่างมากที่จะนำพาความสำเร็จมาให้ ย้ำนะครับมีบทบาทที่สำคัญอย่างมากที่จะนำพาความสำเร็จมาให้ ฉะนั้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมแล้วมีคู่อยู่แล้วจะเพิ่งคบกัน คบหากันมานานแล้วเป็นครอบครัวแล้ว นะครับ ให้มองไปที่ความสำเร็จหรือสิ่งที่จะทำร่วมกันเพราะมันจะไปในทิศทางที่ดี แต่ถ้าเกิดดาวเสาร์ตรงนี้นะครับอีกภาคหนึ่งเนี่ย มันนะครับถ้าคุณไปมองเรื่องจุกจิกมองเรื่อง ที่มันขัดหูขัดตาขัดใจก็หงุดหงิดได้ง่าย ต้องบอกก่อนเพราะว่า เสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวที่ส่งผลกับทุกๆชะตา มากน้อยต่างกันอยู่ที่องศาและดาวที่ไปร่วมอยู่กับดาวเสาร์ นะ แต่เอาเถอะยังไงก็ตามผมคิดว่าชาวลัคนาราศีกุม นะครับดวงของคุณ นะถ้าระมัดระวังเรื่อง เอ่อ ความหงุดหงิด ความเจ้าอารมณ์อารมณ์แปรปรวนของตัวเองได้ สิ่งที่จะเข้ามาหลังจากนี้นะครับน่าจะเป็นความสำเร็จที่นำพามาจากคนรักคู่ครอง แล้วถามว่าถ้าคุณเป็นคนโสดล่ะก็หมายความว่าจะมีคนที่มาเกื้อกูลกัน นะครับนะอาจจะไปเจอพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ แล้วมาเกื้อกูลกันเพราะว่าเสาอยู่ตำแหน่งนี้เป็นองค์เกณฑ์ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ บอกเลยว่าเป็นองค์เกณฑ์นะเพราะว่าลัคนาราศีกุมเป็นราลัคนาราศีนระ นะครับดาวหนึ่งดาวห้าดาวเจ็ดดวงใดดวงหนึ่งหรือสองดวงหรือสามดวงถ้ากุมลักแล้วได้องค์เกณฑ์นระเกณฑ์ และดาวอาทิตย์ก็มาทับลักอยู่ก็ทำให้คู่ครองเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากคือจะสำเร็จอะไรแต่ละอย่างในช่วงจังหวะตรงเนี้ยคู่ครองจะมีความสำคัญมากและก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี นะ นี่คือสิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านให้ฟังกันชัดๆนะครับท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมแบ่งปันกันไปด้วยนะตอนนี้เราอยู่กันที่ TikTok นะครับแล้วก็ทางแอปสีแดงแอปสีฟ้า ซินแสหมิงกำลังไลฟ์สดนะครับดวงความรักล้วนๆในช่วงจากเดือนแห่งความรักถึงปลายปีหรือสิ้นปีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรทั้งสิบสองลัคนาราศี ผมแถมอีกนิดนึงชาวลัคนาราศีกุมบอกเผื่อไว้บอกเผื่อไว้ เดี๋ยวพอดาวพฤหัสมันขยับย้ายเนี่ยมันจะไปเป็นเอ่อปทุมเกณฑ์เนี่ยพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยได้ปทุมเกณฑ์เนี่ยของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดีนะไว้บอกก่อนไม่ใช่คิกขี้ ปทุมเกณฑ์นี่ไม่ได้ได้กันง่ายๆนะพฤหัสนี่กว่าจะเดินได้ปทุมเกณฑ์เนี่ยใช้เวลานะแต่ละลัคนาเนี่ยเพราะแม่งรอบนึงอ่ะปีนึงอ่ะ เอออย่างศุกร์ได้ปทุมเกณฑ์อย่างเงี้ยโอเคก็ยังไม่กี่เดือนนักแต่ก็ก็ถือว่าดีนั่นแหละแต่พฤหัสเนี่ยดีแน่ๆไปอยู่ในเรือนพันธุมีสิ่งที่ดีๆในครอบครัวเล็งไปยังเรือนกรรมะมีโอกาสจะได้เริ่มโปรเจกต์เริ่มงานเริ่มอะไรใหม่ๆแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะมาผลักดันชัดเจนที่สุดสำหรับลัคนาราศีกุมก็คือเรื่อง เอ่องานก็คือจากคนรักคู่ครองฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมงานกับคนรักคู่ครองแยกกันไม่ออกเลยเพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายไปอยู่เรือนพันธุก็เล็งไปยังเรือนกรรมะเรือนการงานอีกนี่คือนัยยะสำคัญย้ำเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ นะถ้าจะทำกิจการเปิดกิจการอะไรกับคนรักคู่ครองเข้ามาสัมพันธ์กันในดวงแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูง เพราะดาวเดินในทิศ